ปีนี้ขอชูถ้วยพอแล้วที่เขาบอกว่าเฝ้าถ้วย พอเมอร์สันมั่นใจปืนใหญ่แชมป์แน่นอนนี่ทุกคนครับตำนานสโมสรอาร์เซนอลออกมาแสดงความมั่นใจอีกครั้งว่าการรอคอยแชมป์พรีเมียร์ลีกของเดอะกันเนอร์เนี่ยเหล่าเดอะกันเนอร์จะสิ้นสุดครับในฤดูกาลนี้เพราะว่าด้วยฟอร์มการเล่นที่ใช้คำว่าร้อนแรงก็ได้หรือใช้คำว่ามั่นคงลงตัวที่สุดในบรรดา 20 ทีมพรีเมียร์ลีกณเวลานี้แน่นอนครับแม้อาร์เซนอลจะยังนำเป็นจ่าฝูงแล้วที่สำคัญคือมีแต้มห่างอันดับ 2 อย่างทีมเรือใบเนี่ยเพียง 2 คะแนนเท่านั้นอาร์เซนอลแข่ง 17 ชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 2 มี 39 คะแนนส่วนซิตี้ 17 เกมชนะ 12 เสมอ 1 แพ้ 4 มี 37 คะแนนการไล่ตามของเป๊ป กวาร์ดิโอลามันน่ากลัวเสมอแต่ถ้าเราเจาะไปดูในแต่ละเกมครับแมนซิตี้เองเนี่ยเราก็เห็นว่าพวกเขามีเกมที่สะดุดแพ้ มีเกมที่บางครั้งก็ไม่ได้เล่นได้ร้อนแรงเหมือนอย่างเคยครับไม่ต้องพูดถึงทีมแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลครับที่ฤดูกาลนี้ก็โอ้โหประสบปัญหามากมายทั้งอาการบาดเจ็บทั้งขุมกำลังชุดใหม่ที่ยังไม่ลงตัวก็ยังหาฟอร์มร้อนแรงของฤดูกาลที่แล้วไม่เจอเชลซีเองก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่แรงขึ้นมาวูบวาบแต่สุดท้าย ด้วยประสบการณ์ครับของกุนซืออย่างเอนโซ มาเรสกาเนี่ยก็อาจจะยังต้องบ่มเพาะความเขี้ยวกรำต่อไปซึ่งพอเราดูปัจจัยเหล่านี้ครับมันไม่แปลกครับที่หลายคนจะมองว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลเต็งหนึ่งอย่างแท้จริงและนี่เป็นอีกครั้งที่พวกเขาจะคว้าจ่าฝูงจะเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสอย่างน้อยๆอาจจะไปจนถึงปีใหม่โน่นเลยครับถ้าไม่สะดุดแพ้ซึ่งล่าสุดพอเมอร์สันครับตำนานของอาร์เซนอลก็ออกมามั่นใจแล้วว่ายังไงก็น่าจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกพอเมอร์สันบอกผมคิดว่าอาร์เซนอลจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนใจผมได้แล้วเพราะนี่คือขุมกำลังที่ลงตัวแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถเป็นไปได้แล้วพวกเขามีนักเตะคนสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บก็จริงแต่ก็ยังอยู่จ่าฝูงทุกสิ่งทุกอย่างมันหลอมรวมให้ทีมนี้มีประสบการณ์และผมคิดว่าอาร์เซนอลจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแม้จะถูกถามว่าอ้าวถ้าไม่ได้ล่ะจะเป็นยังไงสุดท้ายอนาคตของมิเกลอาร์เตต้าพอเมอร์สันก็ทิ้งท้ายไว้ครับว่ามันน่ากลัวเหมือนกันนะเพราะตอนที่เขาเข้ามารับตำแหน่งทุกคนก็หวังพึ่งว่าเขาจะพาอาร์เซนอลไปถึงจุดนั้นพร้อมกับการเสริมทัพที่มากมายมหาศาลแต่ถ้ายังจบที่การไร้แชมเปี้ยนอีกมันก็สุ่มเสี่ยงกับอนาคตของมิเกลอาร์เตต้าเช่นกันความคิดเห็นของพอเมอร์สันครับ